สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้แม่ ให้เด็กๆรวมตัวกันแต่เช้าเลยค่ะ มีทุกรุ่นเลยค่ะ อยู่ด้วยกัน แม่ทองมา เช้ามาก็อยากเข้ามากินในบ้านค่ะ ไหนสาวน้อยของแม่อ่ะหืม อุ้ยยังดูเชิงพี่ๆอยู่ใช่ไหมลูก ยังไม่ลงมาเล่นใช่ไหม เนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละรุ่น แม่กำไรทอง เห็นพี่เขากินน้ำก็อยากกินน้ำบ้างเหรอลูกฮะ ทองสร้อยอย่ากวน ทองสร้อยอย่ากวน ทองสร้อยอย่ามาก่อกวนลูก หาใคร หาทองมาศเหรอ จะแกล้งน้องใช่ไหมเราอ่ะ เกเรค่ะ แกล้งทองมาศ เมื่อคืนแม่กิ่งก็เลยเอาทองมาศไว้ในกรงสงสาร เพราะว่าน้องโดนกัด มาทีนึงละ แผลเพิ่งจะเริ่มหาย เดี๋ยวกลางวันหนูก็ได้เข้าลูก เดี๋ยวกลางวันแม่ปล่อยแม่กำไรทองหนูก็ต้องได้เข้ากรง ไม่ต้องรีบเข้า ช่วงนี้ก็จะต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้ค่ะ มาลูกมา อ้อนอะไรแม่มากมายลูกทองมา แม่ก็อุ้มหนูพาดไหลแล้วไงลูก ทองมาจะอ้อนแม่กิ่งมากมายเลยค่ะ ว่าไงลูก ตั้งแต่เลี้ยงมา มีที่อ้อน มีมากๆอาจจะมีพี่ทองเอก แล้วก็เนี่ยค่ะ มาทองมา สาวน้อยทองหยดของเราจะไปไหนลูก จะมาหาพี่ทองกวาวเหรอ ฮะ ทองหยดจะมาหาพี่ทองกวาวเหรอลูก หรือจะเล่นฟุตบอล หนูอยากจะเล่นฟุตบอลเหรอลูก หาพี่ทองกวาวใช่ไหมเนี่ยพี่ทองกวาวนอนอยู่ พี่ทองกวาวเริ่มนอนอืดแล้วลูก เดินนี่พุงจะห้อยถึงพื้นแล้วค่ะทองกวาว ออกมาลูกออกมา มาเดินย่องย่องหาอะไรนะ ทองหยดของแม่เนี่ย เด็กๆยังไม่ได้ที่ค่ะยังไม่ได้ กระโดดโลดเต้นกัน ตอนนี้แค่เล่นแบบเบาๆ ถุงทองอยากเล่นกับน้องเหรอลูก ถุงทองอยากเล่นกับน้อง ทองมาศก็อยากเล่นกับน้องใช่ไหม ทองมาศก็อยากเล่นกับน้องใช่ไหมลูกพี่เขาไม่ได้ทำอะไรลูกพี่เขาแค่เดินดูเฉย พี่เขาแค่เดินมาหาหนูเฉย ทองมาศช่วงนี้น้องก็น่าสงสารค่ะเพราะว่าน้องจะโดนไล่บี้ตลอดเลย ตอนนี้พวกพี่ๆจะไล่บี้แค่ทองมาศค่ะ ทองมีมีบ้างนิดหน่อย จะหาอะไรจะหาอะไร จะหาอะไรลูกจะหาอะไรฮะทองหยด ได้ยินเสียงคุมคามคุมคามไหมคะ รุ่นใหญ่เล่นอยู่ข้างบนพี่ทองเอกทองทิว แล้วก็ ทองมี นี่ก็ขี้อ้อนเหมือนกันใช่ไหมลูก ทองกวาวก็ขี้อ้อนเวลาอยากกินขนมค่ะจะอ้อนมากมายเหมือนกันคนนี้ คนนี้เหมือนกันทองก้อนเหมือนกันเนี่ย เวลาถ้าแม่ได้นั่งเนี่ยไม่ห่างแม่เลยต้องมานั่งเหยียบยอดอกแม่ มานั่งมานอนยอดอกแม่ตลอดคนนี้ ทำอะไรลูกหืม เช้านี้เด็กๆจะเล่นเบาๆแบบนี้ค่ะ ไปไหนล่ะลูกเก่งนะเดี๋ยวนี้เก่งนะ เดี๋ยวนี้เก่งมากมายเลย จะกระโดดยองๆขึ้นข้างบนเหรอลูก เด็กๆที่แสบสุดดูท่าทางแล้วน่าจะไม่มีใครเกินลูกแม่ทองมาเนี่ยค่ะ แสบสุดยื้อดูใครนะอยู่ข้างบนแม่ มีใครอยู่ข้างบนเสียงคมคามคมคาม นะลูกนะ มีใครอยู่ข้างบนเสียงคมคามคมคามหนูอยากขึ้นไป นะลูกท้องหยดอยากขึ้นไปอ่ะลูก สาวน้อยของแม่นี่